สวัสดีฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูภูเขาไฟที่ยังมีชีวิตกันที่แบบนี้มันต้องไป นั่นก็คือภูเขาไฟอะโสะแห่งเมืองอะโสะจังหวัดคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นกันฮะ โดย trip นี้เราเช่ารถขับนะฮะ โดยเส้นทางที่จะไปภูเขาไฟอะโสะเนี่ย มันก็จะผ่านถนนสวยๆสายนี้ฮะ ที่เรียกว่า Milky Road ฮะ ปกติที่เราเคยเห็นในรูปเนี่ยมันจะเขียวๆสวยมากเลยนะ แต่ว่านี่เรามาช่วงเดือนธันวา หญ้ามันก็จะออกสีเหลืองๆแบบนี้ฮะ ก็สวยไปอีกแบบนึง บรรยากาศระหว่างทางสวยและชิลมากๆเลยนะ ใครมาเที่ยวภูมิภาค kyushu เนี่ย ก็ลองเช่ารถขับเที่ยวแบบนี้ดูนะฮะ ชิลดี และจุดแวะแรกของเราฮะ ก็คือจุดนี้เลย จุดชมวิวไดกันโบะฮะ
เป็นภูเขาไฟที่ยัง มีโอกาสระเบิดได้อยู่ ไปข้างในแล้วกัน
บรรยากาศดีมากๆ วิวสวย แล้วก็เห็นเมืองอโศกอยู่ตรงกลางหุบเขานี่แหละ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตภูเขาไฟอโศกแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะจุดชมวิวที่แรกที่จะถึงก่อนจุดหลักกันฮะ นั่นฮะภูเขาไฟอาโศกฮะ โอ้ยของจริงต้องบอกว่าสวยงามและอลังการมากๆฮะ ควันนี่ยังลอยจากปล่องขึ้นมาตลอดอยู่เลยฮะ และตรงด้านล่างนั้นฮะก็จะเป็นจุดหลักที่เดี๋ยวเราจะไปกันฮะ มาถึงแล้วกับจุดชมวิวหลักของภูเขาไฟอาโศกตรงนี้เขาก็จะมีลานจอดรถขนาดใหญ่เลยนะฮะ มีร้านค้าแล้วก็มีมิวเซียมภูเขาไฟอาโศกด้วย ใครสนใจก็ลองเข้าไปเที่ยวกันนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เลยฮะ ที่นี่เนี่ยเขามีบริการขี่ม้าด้วยนะ น่าจะชิลดี เดี๋ยวเราลองเดินไปดูใกล้ๆภูเขาไฟอาโศกกันฮะ ภูเขาไฟอาโศกเนี่ยเป็นภูเขาไฟที่ยังมีชีวิตนะฮะ หรือยังครุกรุ่นอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ชื่อภูเขาอาโศกเนี่ยเป็นชื่อทั่วไปนะฮะที่เขาเรียกรวมไปถึงอาโศกโกคาคุ หรือว่า5ยอดเขาแห่งอาโศก ซึ่งเป็นภูเขารอบๆยอดเขาตรงกลางปากปล่องภูเขาไฟนะฮะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นกลุ่มภูเขาไฟขนาดเล็กจำนวนมากฮะรวมๆกันเลยเรียกว่าภูเขาอาโศกฮะ ต้องบอกว่าพอได้เห็นควันที่มันลอยขึ้นมาจากปากปล่องภูเขาไฟเนี่ยฮะ มันฟีลได้ถึงพลังของธรรมชาติที่มันยิ่งใหญ่จริงเลยนะฮะ แล้วว่ากันว่าในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้ยินเสียงร้องคำรามของภูเขาไฟอาโศกด้วยฮะ มันดังมาจากใต้พื้นดินนี้เลย และถ้าใครมาที่นี่แล้วก่อนกลับฮะ ลองชิมนี่เลยไอศครีมช็อกโกแลตฮะทำจากนมวัวอาโซะแล้วก็เสิร์ฟมาในลูกช็อกโกแลตแบบนี้เลยโหอร่อยมากๆ เข้มข้นจริงๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบนี้มันต้องไปเมื่อได้มาเยือนเมืองอาโซะจังหวัดคุมาโมโตะภูมิภาค kyushu ประเทศญี่ปุ่นฮะ